สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ ขอ Happy New Year ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงสมบูรณ์ คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนา มีกำลังใจกำลังกายที่แข็งแกร่ง สามารถบุก มุ่งมั่นฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคทุกอย่างที่คุณจะเจอในปีนี้และได้สำเร็จเร็ววันในสิ่งที่คุณต้องการ ยิ้มได้ในทุกๆวัน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ทางด้านโหราศาสตร์สากล และ ทางไพ่ทาโร่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวเข้าเรือน 6 เป็นจำนวน 4 ดวงนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลสุขภาพและงานประจำการดูแลติดต่อเจรจาประสานงานด้านความสัมพันธ์กับพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่งานเพื่อออกสู่สาธารณชน อย่างกว้างขวางอย่างไรก็ตามนะคะก็ ขอให้ระมัดระวังรอบคอบไว้ด้วยเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องราวดังกล่าวนี้กำลังเดินถอยหลังนะคะทำให้มีการผิดพลาดล่าช้าแล้วก็ไม่เป็นไปตามที่ใจ ตั้งไว้ ได้นะคะดาวศุกร์ยังเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะความสวยความงามเมื่อเดินถอยหลังแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้การเงินและการเจรจาที่ติดต่อตกลงกันเอาไว้นะคะล่าช้ากันออกไปการเสริมสวยไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาที่ดีเพราะจะมีเกณฑ์ทำให้ คุณ ได้ของที่ไม่ถูกใจนะคะคือเสริมออกมาแล้วไม่สวยอย่างที่คิดแล้วก็ต้องไปแก้ไขซ้ำอีกครั้งเมื่อดาวพฤหัสเดินหน้า เข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะจะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เข้าไปจัดการดูแลช่วยเหลือประสานประโยชน์ให้ผู้อื่นมากขึ้นระวังการช่วยเหลือใครที่มากเกินไปจนทำให้ตัวเอง เดือดร้อนและทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนเสี่ยง การเสี่ยงและการลงทุนที่มากเกินไปก็จะทำให้คุณเป็นหนี้สินที่ระยะยาวได้ด้วยเช่นกันขอให้มีสตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ มี เรื่องราวอะไรที่ไพ่ทาโร่ต้องการบอกชาวลัคนาราศีสิงห์กันบ้างนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีไพ่ Major Arcana มาทั้งหมด 2 ใบนะคะ คือใบที่1 Lover นะคะ และใบที่ 2 เป็น The Moon นะคะทำให้คุณ มีเรื่องราวเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก นะคะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะเจรจาประสานประโยชน์ดูแลทุกอย่างให้มันดีให้ราบรื่นนะคะ แต่ด้วยตัวคุณนะคะเป็นไพ่6ดาบนะคะ ตอนนี้เวลาคุณเจอปัญหาอะไรก็ตามนะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณอยากจะหนี คุณอยากจะหลบ คุณอยากจะเลี่ยง คุณอยากจะ หลุดพ้นจากตรงนี้แล้ว และคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณลังเล คุณไม่รู้ที่จะทำยังไง นะคะ คุณช่วยเหลือเขาจนมากเกินไป นะจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ คุณเลยเครียดและรู้สึกสภาวะอารมณ์ไม่ดีในแบบนี้นะ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องงานนะคะ และเรื่องต่างๆนะ คือการที่คุณ ทำอะไรแล้วคุณไม่บอกให้ผู้อื่นรับรู้ นะคะทำอะไรลับหลังทำอะไร ไม่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทำเงียบๆเสร็จปุ๊บพอเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย ก็เลย รู้สึกว่าไม่มีใครสนใจคุณนะคะ ต่างคนต่างกันไปคนละทิศละทาง ต่างคนต่างก็ มองไปคนละด้านนะคะ และคุณก็มีภาระทั้งหลาย ที่หนักหน่วงมากๆนะคะ ในเรื่องงานของคุณก็เหนื่อย แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าคุณจะเก็บทุกอย่างเอาไว้กับตัวนะคะ คุณอยากจะเข้มแข็ง คุณอยากจะสตรอง ซึ่งไพ่ก็บอกได้ว่า ไม่ได้ คุณจะเก็บทุกอย่างไม่ได้ คุณจะต้องสร้างทางเลือกนะคะ คุณต้องสร้าง ความสัมพันธ์กับผู้คนรอบข้างให้มากขึ้น นะคะ การที่จะมองเห็นภาพชัดเจนของความสุขของตัวเอง แต่ว่าความที่จะสำเร็จของคุณเนี่ย ก็จะต้องบริหารและ balance ให้ดี เพราะบางทีชีวิตของคุณในเรื่องการงาน กับเรื่องสุขภาพเนี่ยมัน balance ไม่พอดี การให้ความช่วยเหลือด้วย ในเรื่องการเงินอีกต่างหากนะคะ ที่มันมีการลงทุนอะไรที่มันเยอะเกินไปเกิดจากความ ใจร้อนของคุณนะคะ อย่างที่บอกนะในช่วงนี้ดาวศุกร์เดินถอยหลังนะคะ ให้ระวังนะ ให้ระวังว่าสิ่งที่ ดีลไว้ตกลงไว้มันจะได้แค่ 6-7 ส่วนเท่านั้นนะคะ ต้องใช้ระยะเวลา ในการรอเงินถึงจะได้มากขึ้นนะคะ ยิ่งมีไพ่9ดาบติด The Moon ด้วยนะคะ และ Lover เนี่ยก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกอับจนหนทางจังเลย คุณรู้สึกว่าทำไมการงานของคุณมันแย่ขนาดนี้ มันมืดมนขนาดนี้ เหนื่อยขนาดนี้นะคะ จริงๆแล้วอะ สภาวะจริงๆคุณแค่คิดไปเองนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือคุณคิดไปเองแล้วคุณยังแบกเอาไว้อีกนะคะ คุณรู้สึกแย่ไปก่อนแล้ว กำลังใจของคุณก็เลยน้อยลงนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาเนี่ยมัน ไม่เยอะมากพอ อย่างที่คุณตั้งใจนะคะแต่ถามว่า ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ให้ความช่วยเหลือคุณไหมเขาก็ให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะสิ่งหนึ่งที่คุณต้องคิดก่อนว่า งานของคุณที่คุณทำเนี่ยคุณต้องการทำไปเพื่ออะไรนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์คุณทำเพื่อที่จะส่งต่อความสุขของคุณเรื่องราวดีๆของดีๆของคุณให้กับผู้ที่ อยู่รอบตัวคุณหรือคุณ อยากจะนำเสนอของหรือสินค้าของคุณ ผลงานของคุณในรูปแบบที่เดินเข้าไป ช่วยซื้อหน่อยนะ ผลงานของฉันดีนะ ซื้อหน่อยเถอะช่วยเหลือฉันหน่อยอย่างนี้เลือกเอานะคะว่าคุณจะเป็นผู้ให้หรือคุณจะเป็นผู้รับนะเนี่ย นะคะจะรอเป็นผู้ให้หรือจะรอเป็นผู้รับนะคะและมีการที่ไม่เท่าเทียมอยู่ลำเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะ balance ให้ดีๆนะคะในเรื่องการงานนะ ลูกน้องบริวารเป็นคนที่คอยสนับสนุนให้ความช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะแต่ก็จะมีบางจำพวกที่แบบว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณทำความเครียดมาให้คุณได้ด้วยเช่นกันระวังความใจร้อนของคุณในเรื่องงานที่ และสภาวะอารมณ์ที่ไม่นิ่งจะทำให้งานผิดพลาดได้นะคะ relax กับตัวเองให้เยอะๆนะ relax ให้เยอะๆนะคะ อย่าก้มหน้าปิดตาแบบนี้ แล้วก็มอง sensitive ในอารมณ์ตลอดจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะคุณแค่สร้างทางเลือกเพิ่มขึ้น ที่พอดีในแบบที่ตัวคุณเองก็พอนะคะในเรื่องการเงินบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะ มี รายรับ น้อยกว่ารายจ่ายนะคะภาระปัญหาหนี้สินเยอะมากพอสมควรสิ่งหนึ่งที่จะแก้ไขคุณได้ก็คือคุณต้องจดบันทึกรายการนะคะและ การที่ไม่หลอกตัวเองนะคะ ไม่หลอกตัวเองนะว่าปัญหาการเงินของคุณจริงๆ คือเรื่องอะไร แอบไปทำอะไรมาแอบไปซื้อของใช้อะไรอุปกรณ์อะไรนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะมาเพิ่มมูลค่า แอบซื้อเข้าบ้านนะคะ คิดว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะคะจดบันทึกให้ดีๆคุณจะพร้อมกันทุกอย่างไม่ได้นะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้เหมือนคุณก็จะเริ่มหนีปัญหาแล้ว นะคะในเรื่องการเงินคุณจะเริ่มไม่ยอมรับตัวเองแล้วว่า ตอนนี้คุณ เริ่มแย่แล้วนะเรื่องการเงินเริ่มไม่โอเคแล้วเพราะว่าคุณบริหารมันได้ไม่ดีสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือยอมรับความจริงนะคะอย่าหนีนะคะ เรื่องอะไรที่ฟุ่มเฟือยก็ตัดทิ้งออกไปก่อนนะคะ บริจาคได้ก็บริจาคนะคะเพราะว่าคุณจะได้มีพื้นที่ ให้ของที่ดีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามานะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเก็บเอาไว้แล้ว มันไม่ได้เกิดประโยชน์กับตัวคุณนะคะให้แก้ไขเรื่องเกี่ยวกับกลางบ้านนะคะเรื่องสภาวะไฟที่ไม่สว่าง และน้ำที่รั่วไหล ทำบ้านจัดฮวงจุ้ยบ้านให้น่าอยู่ให้น่ารัก แล้วทุกๆอย่างในเรื่องการเงินมันจะโฟล์มากขึ้นนะคะ จะมีคนเข้ามาเสนอทางเลือกให้คุณเรื่องการเงินเยอะมากกว่าเดิม ด้วยนะคะ ก็ ขอให้ลองพิจารณาให้ดีอย่าใช้เงินตามใจมากก็พอ นะคะ เรื่องเกี่ยวกับ รายได้เสริมนะคะ บอกได้ว่าให้อิงเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะ สิ่งที่คุณรัก และทำในรูปแบบที่คิดคำนวณกำไรขาดทุน ที่ชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวว่ามันจะแพงไปก็เลยไม่ขาย กลัวว่า ของเนี้ยถ้าฉันตั้งราคาสูงไปว่ามันไม่โอเคนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย คุณต้องมั่นใจในคุณภาพสินค้าของคุณก่อน ของที่คุณจะขายก่อนนะคะ แล้วทุกๆอย่างในเรื่องการเงินของคุณจะขายได้เอง นะ สร้างทางเลือกให้เยอะๆ ให้ดูดีให้น่ามองนะคะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์การเกษตรของคุณจะขายได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม นะ น้ำก็สามารถขายได้นะคะ แต่ก็เรื่องการเงินถ้าคุณคิดที่จะกู้ยืมใคร หรือให้ใครกู้ยืมในเดือนนี้ก็บอกได้ว่าไม่เหมาะสมทั้งนั้น เพราะคุณจะไม่ทวงและเขาจะหนีหนี้นะคะ ล่าช้าออกไปอีก แย่กับคุณอีกนะคะ ในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ บอกได้ว่า มีสภาวะ ระบบน้ำในร่างกายที่ไม่โอเคนะคะ ความเครียดสะสมนะคะ จากการทำงานเหนื่อยหนักและปัญหาต่างๆที่รุมเร้า และคุณไม่สามารถที่จะมีเวลาไปพักผ่อน ได้ เพราะคุณทำงานทุกวันหลายๆวันติดกัน จนลืมพักผ่อนนะคะ ระบบสายตาที่เริ่มมีปัญหานะคะ ภายนอกดูเหมือนคุณเป็นคนที่ แข็งแรงนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้คุณอ่อนแออ่อนไหวมากโดยเฉพาะสภาวะอารมณ์และจิตใจนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ปล่อยวางให้ได้นะคะ เพราะว่าคุณมีแนวทางเลือกให้ชีวิตดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณไม่ระวังนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะอ้วนได้ง่ายนะ เพราะว่าคุณเริ่มที่จะกลับมากินของชอบหลายๆอย่าง มากขึ้นจนไม่มีลิมิตของตัวเองนะคะ ยิ่งการเดินทางกลับบ้านเจอเพื่อนฝูงแล้วเนี่ย สังสรรค์ปุ๊บเนี่ย คุณจะระยะยาวเลย นอนไม่พอด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ เดินเหินให้ระวังไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวจะหกล้มได้ เกิดอุบัติเหตุได้ นะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คนโสดของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ก็มีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณนะคะ มาติดต่อเจรจาประสานสัมพันธ์กับคุณเยอะ แต่คุณกลับรู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่ โอเค ฉันยังมีเรื่องราวที่มุ่งมั่น ตั้งใจทำมากกว่านี้ คนคนนี้ยังไม่เหมาะสมกับคุณ แบบนี้นะคะ และคุณก็ยังไม่ลืมความรักครั้งเก่า ยังกลัวความรู้สึกว่าตัวคุณจะกลับมาเจอความรักในรูปแบบเดิมที่ทำร้ายจิตใจคุณ เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ยิ่งมี Lover ด้วยเนี่ยคุณยิ่งกลับรู้สึกว่าคนคนนี้ เจ้าชู้หรือเปล่า นะคะ เจ้าชู้แน่เลยกะล่อนแน่เลยเพราะว่าเขามาหยอดเก่งอ้อล้ออซ้อคุณเก่งนะคะและก็คงมีตัวเลือกเยอะด้วยแบบนี้นะคะ เนี่ย นะก็เลยแบบคุณรู้สึกคุณลังเลคุณไม่แน่ใจนะคะก็อยากจะแอบหนีอาจจะปลีกวิเวกกลับไป ก็ขอให้ลองเปิดโอกาสคุยดูก็ได้นะคะสิ่งหนึ่งที่คุณอยู่คุณคอยช่วยเหลือเขาและพูดคุยกับเขาเนี่ยมันจะทำให้เขาอ่ะ มีแนวทางเลือกในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นนะคะ ถามว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่บอกได้เลยว่าเป็น คนที่มีความน่ารักและมีเสน่ห์ มากนะคะมาในสภาวะจิตใจของเขาที่ไม่ได้เข้มแข็งหรือแข็งแรงในตัวเองมากนักและตัวคุณก็กลายเป็นคนที่จะต้องแบบ ไปปลอบเขานะคะ อย่ารู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ในการที่จะเป็นผู้ที่ถูกรัก นะคะ และบริหารจัดการความรักของคุณให้ดีก็พอ นะคะ สิ่งหนึ่งที่เขาจะเข้ามาคือเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็เป็นไปได้นะคะ หากคุณอยู่ในช่วงอายุ 30 คนคนนี้จะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณแต่ถ้าเกิดคุณอายุ น้อยกว่าหรือมากกว่าคนคนนี้ก็จะห่างกับคุณในแบบที่คุณ เลือกได้ด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าความรักครั้งเก่าของคุณนะ เคยโดนหลอกเคยทำให้รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจมาคุณก็เลยเปิดยากดังนั้นแล้วค่อยๆนะคะ มีการ เปิดศึกษากันเอาไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะความสัมพันธ์ของคุณก็จะยังไม่ชัดเจนอย่างนี้ต่อไปนะคะก็จะยังอยู่ในสภาวะ รักเขามากหลงเขามากอยู่ ก็ขอให้มีสติให้ดีๆนะคะเพราะว่าตอนนี้มันมี Lover ต่อด้วยไพ่9ดาบและไพ่ The Moon ขนาด6ดาบด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่เจอเขาเขาไม่เลือกคุณเขาไม่ ชัดเจนอะไรกับคุณสักทีเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะไปเจอหน้าไป จับเขามาหันหน้ามาคุยกันสิ ว่าจะเอายังไงในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วเขาก็ไม่ยอมชัดเจนสักทีและตัวเขาก็หลีกเลี่ยงหรือตัวเขาเป็นฝ่ายที่พยายามกดดันคุณนะคะให้คุณชัดเจนกับตัวเขาสักทีว่าคุณจะเอายังไง status สถานะแบบไหนนะคะ ก็ ค่อยๆดูค่อยๆจดค่อยๆจ้องนะคะ หากคุณรู้สึกว่าคนนี้ใช่ ยังอยากศึกษากับเขาไปอยู่ หรืออยากให้โอกาสเขาอยู่ก็ลองคุยกันไปก่อนแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าโอเคคุณไม่เอาแล้วตัดจบคนคนนี้ไม่เหมาะไม่ ไม่ work สำหรับคุณก็ เลือกที่จะจบได้เลยด้วยตัวคุณเอง แต่บอกได้ว่าคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะปฏิเสธเขาขณะนั้น เพราะเขาก็ทำให้คุณมีความสุขที่ดีด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ในเดือนนี้จะมีสภาวะอารมณ์เครียด หวาดระแวง และมีเรื่องมือที่3เข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว หวั่นใจกับคนของคุณด้วยนะคะ ว่าเขาจะไปคบกันหรือเปล่า หรือตัวคุณเนี่ยจะไปอ่อนไหว ให้กับคนคนนี้หรือเปล่านะคะ ทั้งตัวคุณเนี่ย และตัวแฟนของคุณเนี่ยก็เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ารักเหลือเกิน มีคนเข้ามา พูดคุยเยอะนะคะ มันเลยทำให้ระวังการมีปากมีเสียงทะเลาะกัน ด้วยความที่คุณพุ่งไปเลยไม่ดู เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นในรูปแบบไหนจะทะเลาะกันได้มากกว่านะคะ ระวังการเอ็นเอียง ความสัมพันธ์ ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้มากเกินไปหรือรับมากเกินไปอยู่ balance ความรู้สึกตัวเอง และการดูแลรักษาเขาให้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะของคนในครอบครัวของเขาเนี่ย ของคุณก็ตามนะคะ ก็ ช่วยเหลือเขาเท่าที่จำเป็นนะคะ ในระดับที่คุณรู้สึกช่วยไหวนะคะ กล้าที่จะปฏิเสธบ้างและทุกๆอย่างในเรื่องความสัมพันธ์จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเดือนนี้เหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งเป้าหมายในเรื่องอะไรในเดือนมกราคมนี้นะคะ ใบแรกนะคะ ฝึก บททดสอบนะคะ พัฒนาทักษะ skill ของคุณ ให้มากขึ้นนะคะ บ่อยๆ และสม่ำเสมอ ใบที่2นะคะ คิด ให้ หรืออุดมสมบูรณ์เหลือเฟือ เชื่อว่าตัวเองมีความสามารถที่หลากหลาย แล้วก็สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ในแบบที่ตัวเองต้องการ นะคะ คุณสามารถ ไปถึงเป้าหมายที่คุณตั้งใจได้ โดยที่คุณ ทำได้อย่างเต็มที่ด้วย เต็มกำลังความสามารถของคุณเองนะคะ และใบสุดท้ายคือโรงเรียนนะคะ หากคุณรู้สึกว่าคุณหาคำตอบอะไรไม่ออกนะคะ กลับไปหาที่โรงเรียน กลับไปหาคุณครูของคุณ หรือโรงเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม นะคะ ก็จะสามารถแก้ไข ชี้แจงความ รู้สึกที่คุณรู้สึกติดอยู่ในใจออกไปได้นะคะคำถามที่คุณมีอยู่นะ เรามาดูกันว่า Romance Angel นะคะ ต้องการบอกอะไร ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้เรื่องความรักบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะคะใบแรก อย่าหลอกตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความสัมพันธ์รูปแบบไหนนะ มันมีบางคนที่ใส่หน้ากากหลอกตัวเองอยู่ นะคะ หากรู้สึกว่า คนคนนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ ใจของคุณรู้สึกดีอยู่แล้วก็อย่าใส่หน้ากากหลอกตัวเองต่อไปนะคะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า คนคนนี้ดีจริงๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจและสามารถพัฒนาไปได้มากจริงๆก็ขอให้วางหน้ากากที่ตัวเองกำลังใส่เพื่อปกป้องตัวเองอยู่ลงนะคะ Playfulness นะคะ เล่นให้สนุกและมีความสุขสนุกสนานในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะดื่มด่ำกับช่วงเวลาที่โรแมนติกแสนหวานนี้ไปก่อน ให้ตัวเองได้มีความสุข มากขึ้นนะคะ และใบสุดท้ายนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ บางอย่างเนี่ยคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณก็ได้นะคะ นี่ไพ่บอกเลยว่า มองคนอื่นบ้างนะ มองเรื่องราวต่างๆรอบข้างบ้างและเปิดโอกาสให้ตัวคุณกับคนอื่นบ้างนะคะเปิดใจของคุณมากขึ้น นะคะ เรามาดูว่านางฟ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการงานและการเงินต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้บ้างนะคะ ลงทุน ให้ประสบความสำเร็จนะคะมองหากองทุนที่ดีความรู้สึกดีๆในเรื่องการงานและการเงินบริษัทที่เข้มแข็งและดีสำหรับคุณ เป็นสิ่งที่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะทำให้คุณเกิดความมั่นคงทางการเงินนะคะเลือกบริโภคนะคะ เลือกบริโภคให้ดีนะคะอย่าตามกระแสอย่าอิงตามกระแสหากคุณคิดที่จะเริ่มการงานการเงินอะไรก็ขอให้ดูกระแส สังคมความต้องการของลูกค้าจับเทรนให้ได้นะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ หากคุณเป็นทางเรื่องเงินก็บอกแล้วนะคะพัฒนาอย่าตกเป็นทาสการตลาดนะคะและใบสุดท้ายนะคะวาดฝันความสำเร็จ ให้ชัดเจนเส้นทางที่คุณต้องการให้ชัดเจนยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสุขมากๆ Happy New Year นะคะคุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะค่อยๆเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีและปลายปีคุณจะเห็นความพัฒนาของคุณไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายสวัสดีปีใหม่ค่ะ